สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ KruKAN จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน่วยประสาทสัมผัส ประจำวันที่ 12 กรกฎาคมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานแรกกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆเห็นรูปไหมคะ รูปคนกำลังทำอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือรูปคนกำลังฟังเพลงอยู่นั่นเอง หน่วยนี้เราเรียนเกี่ยวกับประสาทสัมผัสนะคะ เราใช้หูในการฟังเสียงต่างๆ เด็กๆเห็นตัวอักษรข้างล่างไหมคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประ เสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เรามาดูคำศัพท์ข้างล่างกันเลยค่ะ เขาบอกว่า หู ฟัง เสียง เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ หอหีบ ให้เด็กๆหมุนวนเป็นวงกลมลากลงมา เสร็จแล้วลากขึ้นไปวนเป็นวงกลมแล้วลากลงมาอีกค่ะ เก่งมาก ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ สระอู ให้เด็กๆลากเป็นวงกลม ลากลงมา เลื่อนมาทางขวาแล้วก็ขึ้นข้างบน เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ฟอฟัน ฟอฟัน ให้เด็กๆหมุนเป็นวงกลม ลากลงมา ลากขึ้นไปตรงกลาง ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นยาวขึ้นไป เก่งมากค่ะ ต่อไปไม้หันอากาศนะคะ ให้เด็กๆหมุนเป็นวงกลมโค้งลงมาขึ้นไป ได้แล้วค่ะ ตัวต่อไปงองู ให้เด็กๆหมุนเป็นวงกลม ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไป ตัวต่อไปสระเอ ให้เด็กๆหมุนเป็นวงกลมลากตรงขึ้นไปเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะสอเสือ ให้เด็กๆหมุนเป็นวงกลมลากขึ้นมาโค้งลงมา แล้วก็ลากขึ้นไปใส่หลังคาให้เขาค่ะ อย่าลืมลากเส้นตรงออกมาด้วยนะคะ ต่อไปสระอี ให้เด็กๆลากไปทางซ้าย โค้งขึ้นมาแล้วก็ลากตรงขึ้นไปค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ยอยักษ์ ให้เด็กๆวาดเป็นวงกลม ลากโค้งลงมา โค้งลงมาอีกที ลากมาทางขวาตรงขึ้นไป เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป งองู ลากเป็นวงกลม ลากลงมา แล้วก็ขีดขึ้นไป เสร็จแล้วค่ะ คำว่า หูฟังเสียง เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่า หน้าคนสีไข่หรือสีครีมนะคะ ผมสีดำหรือสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดหนังสือคัดไทยกันค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 5 ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้ลากเส้นตามรอยเส้นปะเป็นรูปเส้นโค้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปข้างบนกันก่อนเลยนะคะ รูปข้างบนเป็นรูป คุณกบกระโดดค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นโค้งจากซ้ายมาทางขวา เก่งมากค่ะ ซ้ายมาขวา ซ้ายมาขวา เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมลากเส้นให้ครบทุกเส้นนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ คราวนี้เป็นคุณจิงโจ้กระโดดนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นจากขวามาซ้าย ขวามาซ้าย แล้วก็ขวามาซ้ายค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ลากเส้นเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพแล้วส่งมาในอัลบั้มกลุ่มของเราด้วยนะคะ KruKANไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย